สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า หรือ สี่สองห้า นะคะหนึ่งเซตจะมีสี่กระถางนะคะ ราคา สองร้อย บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ในหนึ่งเซตก็จะมีไม้กระถาง สี่ นิ้ว สี่ กระถางนะคะ แล้วก็แถมหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ ลูกไม้เมล็ดกระถาง สอง นิ้วนะคะ แถมหนึ่งเนาะ ส่วน แถมสองแถมสามก็จะเป็นงานหัวแบบนี้ งานหัวจะเป็นงานห่อตุล้างรากห่อตุ้มกระดาษทิชชู่นะคะ ส่วนงานกระถางก็ส่งให้ทั้งกระถางนะคะ ตัวไหนมีชื่อปูก็จะใส่ป้ายชื่อไปให้นะคะ ส่วนลูกไม้เมล็ดกระถางสองนิ้วแบบนี้เขาจะไม่มีป้ายชื่อให้เนาะเพราะมันเป็นลูกไม้นะคะ วันนี้ปูมาช้านิดนึงเนาะ ปูลงคลิปวันศุกร์ที่ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะน่าขอโทษค่ะน่าจะยี่สิบเจ็ดนะคะ จะเป็นรอบจะส่งวันพรุ่งนี้นะคะ วันเสาร์เนาะที่ยี่สิบแปดนะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือถ้าไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือ เข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ โทรมาสั่งซื้อก็แจ้ง อี พี เนาะ อี พี ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า นะคะ สี่แถมสาม สองร้อยบาทนะคะ ส่วน อี พี เมื่อวานปู ใส่ราคาผิดเนาะมันสองร้อยแต่ไปใส่สองร้อยสี่สิบแต่ก็คิดแค่สองร้อยเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าคลิปการพูดก็พูดว่าสองร้อยเนาะเพียงแต่ตัวหนังสือใส่ไปสองสี่แค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละเซตกันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลืมลืมแจ้ง พื้นที่ห่างไกลเช่นเดิมนะคะ พื้นที่ห่างไกลเก็บเพิ่มสิบห้าบาท ก็เซตละสองร้อยบวกสิบห้าบาทก็จะเป็นสองร้อยสิบห้าสำหรับท่านไหนที่อยู่พื้นที่ห่างไกลนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นสองร้อยเหมือนเดิมนะคะ เซตที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งจะเป็นพรพุทธะเป็นไม้เหลืองนะคะ มี สองต้นเลยนะคะ พรพุทธะนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองบอนกาบกัดสีนะคะ เป็นเทพดารานะคะ กัดสีชมพูนี่ เทพดารานะคะ สามก็บอนกาดเออขอโทษค่ะบอนกาบกัดสีชมพูเช่นกันนะคะ เป็นสังวานนพรัตน์นะคะ ชื่อไพเราะมาก กระถางที่สี่ เป็นออกกลมกัดสีนะคะนี่เริ่มกัดแล้วดูต้นแม่ได้เลย มันก็จะกัดพื้นออกขาวแล้วก็แก่จะจัดจะมีชมพูเข้ามาแทรกเนาะมีสองต้นในกระถางเป็นพรกนกนะคะสี่ แถมหนึ่งตัวนี้ มีเซตนี้ที่ตัวแถมกระถางสองนิ้วเป็นลูกไม้ชิ้นผ่านะคะนี่มันจะเป็นออก ใบกลมด่างแบบนี้ นี่ อันนี้ใบใหม่นะคะ เนี่ยใบเก่าๆเนี่ยมันก็จะเห็นด่างแบบนี้ นี่นะคะ ลูกไม้ชิ้นผ่านะคะ ตัวนี้ แถมที่สองที่สาม แถมสองตัวนี้จะเป็นมณีมรกตมณีมรกตเป็นไม้ด่างนะคะ นี่ หัวอันนี้ยุบแล้วขึ้นนะคะ แถมสามตัวนี้ก็จะเป็นนางกิรินีเทวี เป็นตับนางสงกรานต์นะคะ นี่แก่จะจัดก็จะมีสีแดงเข้ามา อันนี้เป็นเซตที่หนึ่งนะคะ ดูเซตเผื่อกันสักเซตสองเซตนะคะ เผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วเนาะ เซตต่อไปเซตที่สองนะคะ กระถางที่หนึ่งนี่ มหาเศรษฐีนะคะ อดีตเคยแรตอนแรก็โอ้โห บางท่านราคาจับต้องก็ยังไม่ได้เนาะต้องรอราคาลงเนาะนี่นะคะ มีสองต้นในกระถางไซส์ก็ประมาณนี้นี่นะคะปูไม่ได้ซูมเนาะแค่ เอาจอไปใกล้ให้ดูหน้าไม้ นี่นะคะสองต้นในกระถางมหาเศรษฐี ชื่อเป็นมงคล สองขุมทองก็ชื่อมงคลนะคะ ขุมเงินขุมทองเนาะ โตเต็มที่เนี่ยพื้นเขาจะออกขาวกระดูกเขียวแล้วก็มีเม็ดแดงทั่วใบ ใบเขาจะโตกว่านี้นะคะ ขุมทองนะคะสอง สามนางรากสดเทวี ป้ายสวยๆตัวนี้ก็ตับนางสงกรานต์นะคะ นี่ นางรากสดเทวีสาม สี่ตัวนี้มีสองต้นในกระถางเป็นจังหวัดสงขลานะคะ นี่ สองต้นเอาไปแยกปลูกได้โตเต็มที่หน้าเขาก็จะกัดลวดลายออกมา สี่นะคะ แถมหนึ่งลูกไม้ใบหอกหน้าเข้มๆเลย นี่ดูใบใหม่ นี่นะคะ แถมหนึ่ง ส่วนแถมสองตัวนี้ แถมสอง กินรีร่ายรำไม้ใบหอกของที่สวนนะคะ เป็นงานเจาะหัวนี่ กำลังแทงขึ้นมาอีกต้นหนึ่งนะคะ กินรีร่ายรำนะคะ แถมสองแถมสามเป็นลูกไม้หน้าเข้ม นี่ โทนน้ำตาลเข้มๆเลยมีหัวก็มีตำหนินิดนึง เพราะว่าตอนขุดเนาะนี่นะคะ เซตที่สองนะคะ เซตต่อไปเซตที่สามนะคะ เป็นเซตออกใบกลมเนาะ กระถางที่หนึ่งจะเป็น ตัวนี้ซับเจริญนะคะซับเจริญไม้ใบกลมป้ายนะคะ ใบใหม่ก็ยังมีเขียวๆขาวๆเนาะ นี่นะคะซับเจริญนะคะหนึ่ง ชื่อเป็นมงคลนะคะสองก็ขุมทองก็ชื่อเป็นมงคลนะคะ นี่นะคะ ขุมเงินขุมทองเนาะกำลังสวยเลยสองนะคะ สามจะเป็นเจ้าโปแก้ว เจ้าโปแก้วก็กลมด่างนะคะ อันนี้ใบใหม่ตอนใหม่กำลังแทงขึ้นมา นี่ เจ้าปอแก้วนะคะสาม สี่ก็นี่ด่างออกกลมด่างเหมือนกันจะเป็น ใต้แสงจันทร์นะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะสองสีสองแบบเลย ใต้แสงจันทร์นะคะ อันนี้ต้นกระถางที่สี่ แถมหนึ่งตัวนี้ หน้าเขาจะคล้ายกับกำเนิดทรัพย์เนาะเพราะว่าแม่เขาเป็นกำเนิดทรัพย์นะคะมีสองต้นในกระถางนี่ โอ้เสียงมอเตอร์ไซค์แรงมากเลยนะคะนี่ขนาดปูอยู่หลังบ้านนี่นะคะแถมหนึ่งเนาะ แถมสองแถมสามแถมสองตัวนี้จะเป็นเศรษฐีพันล้านนี่ นี่มันด่างนะคะเนี่ยหลอดใหม่ก็ด่างเนาะ มันก็จะด่างมาอย่างนี้ แถมสองนะคะเศรษฐีพันล้านแถมสามเป็นนารีบูรพานี่ นี่นะคะอันนี้คือเซตที่สามเนาะ เซตต่อไปแป๊บนึง ลากถาดก่อน เซตต่อไปเซตที่สี่นะคะ กระถางที่หนึ่ง กาญจนาโพทองนี่ สองต้นในกระถางนะคะหน้าสวยๆเลยเป็นไม้เก่าเนาะสองต้นในกระถางนะคะกาญจนาโพทอง สองปีกม่านไม้ใบหอกหน้าเข้มของที่สวนเองเป็นไม้ทรงคอมแพคเนาะไม่สูงนะคะ สาม เทพเอ้ยไม่ใช่เพชรมณฑล หน้าเริ่มมีลวดลายและใบแข็งก้านแข็งนะคะมีหนึ่งต้นในกระถางหน้าเข้มๆเลย สี่หาดเจ้าหลาวนะคะ นี่เป็นด่างใบกลม มันเขาจะเป็นไม้พื้นเข้มนะคะด่างมันเลยจะเนี่ยเห็นไม่ค่อยเยอะไม่นี่ หาดเจ้าหลาวนะคะสี่ แถมหนึ่งตัวนี้ก็ เป็นแม่เดียวกันกับนี่ตัวนี้ แม่เป็นกำเนิดทรัพย์นะคะเนี่ย ทรงใบคล้ายกำเนิดทรัพย์เลยมีสองต้นนะคะแต่สีนี่ เริ่มเข้าสีออกแดงๆเหมือนกันสองต้นนะคะแถมหนึ่ง แถมสองแถมสามหนึ่งจะเป็นเก้าทับนะคะหนึ่งใบใหม่ ด่างฮาร์ปเลยนี่นะคะเก้าทับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นสยามเพิร์ลนะคะโตเต็มที่จะหน้าหน้าเข้มๆหน่อย นี่ แถมสองแถมสามนะคะจะเป็นเซตที่สี่นะคะ เซตต่อไปเซตที่ห้าอ่า กระถางที่หนึ่งตัวนี้จะเป็น ปักษาวายุพักที่แรกปูบอกว่า เป็นไม้ที่จะตั้งไม่ใช่เนาะตอนปูซื้อปูซื้อมาในนามปักษาวายุพักนะคะ ซื้อมาในนามนี้เนาะพอผ่าผ่าได้จำนวนก็ก็ตั้งตามก็ใส่ชื่อตามนี้เนาะอันเนี้ยเริ่มมาแล้วนะคะแต่ปูมีตัวอย่างมาให้ดูนี่ เห็นไหมแรกๆเหมือนกันเลยเนี่ย ชมพูมาแล้วนะคะเนี่ยแล้วก็ดูเวลาเขากัดนี่ กัดมาจะสวยมากไม้กัดสีบางตัวถ้า ขึ้นพื้นเขียวมาอย่างเงี้ยมันจะใช้เวลานิดนึงนะคะ นี่นะคะนี่คือตัวอย่างเนาะ อันนี้ปูยังไม่ได้ไปอัพไปแยกเลยเป็นฟอร์มกอ จะค่อยๆกัดไปนะคะพอกัดเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ นี่กระถางที่หนึ่งนะคะปักษาวายุพัก หนึ่งนะคะเนี่ยจะได้เหมือนนี้ รอเขาโตเนาะสองสาววารินนะคะสาววารินสอง สามเท้าหิรันพนาศูนย์มีสองต้นในกระถางดินเริ่มหนักแล้วนะคะเอาไป up size เปลี่ยนดินได้เลยเนาะพักไม้สักสองสามวันนะคะ สาม สี่ ราหูอมจันทร์เม็ดขาวๆเริ่มมาละโตเต็มที่พื้นเข้มแล้วก็จะมีเม็ดขาวนะคะทั่วใบเนาะเป็นไม้หน้าเข้มเลยราหูอมจันทร์นะคะ แถมหนึ่งใบหอกเนี่ยมีสองต้น นี่นะคะนี่แถมหนึ่ง ส่วนแถมสองแถมสาม พื้นเขียวด่างนี่คือไผ่ด่างนะคะปูเรียกเขาว่าไผ่ด่างเนาะปูก็จะให้ป้ายเป็นไผ่ด่างไปนะคะนี่ไผ่ด่างเอาตัวเนี้ยเป็นลูกไม้ ใบหอกนี่ อันนี้เป็นของเซตที่ห้านะคะ เซตต่อไปเซตที่หกนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นหงดารุณมีสองต้นในกระถางนี่ เริ่มกัดละ ตัวหงดารุณเนี่ยก็ใช้เวลาเหมือนกันไม้พื้นเขียวเนาะจะใช้เวลานิดนึง นี่นะคะสองต้นในกระถางปลูกเป็นฟอร์มกอจะสวยมากไม้ไปถึงก็เนี่ยหาไม้ค้ำไว้อย่างนี้พยุงเขาไว้เนาะ สองเดือนมีนาคมก็สองต้นในกระถางนะคะมีนาคมนะคะสอง สามเศรษฐีเมืองชนเป็นไม้เหลืองเนาะ กระดูกและเม็ดสีแดงนะคะดินก็เริ่มหนักแล้วเหมือนกันไปเปลี่ยนเปลี่ยนเขาก็อัพอยู่กระถางสี่ก่อนก็ได้นะคะเนี่ยเปลี่ยนดินใหม่ให้เขาสักพักเขาก็จะฟอร์มพุ่ง สามนะคะ สี่ สาวาริน สี่นะคะสาวาริน แถมหนึ่ง นี่ ใบหอกหน้าเข้มๆเลย แถมสองแถมสามอันนี้จะได้ แถมสองจะเป็นเดือนกันยายน มีมีนาแล้วก็ได้หัวเป็นกันยาไปนะคะแถมสามตัวนี้ ให้สองแต่นับหนึ่งจะเป็นเจ้าเวียงพิงเนี่ยหน้าเขาจะเปิดๆแบบนี้ รวมแล้วเซตที่หกนี้ได้สามหัวนะคะเซตที่หก เซตต่อไปเซตที่เจ็ด หนึ่งจะเป็นเพชรมณฑลไม้ ใบแข็งหน้าเข้มๆนะคะสองต้นในกระถางเพชรมณฑล สองพรพุทธะไม้เหลืองคู่กับมีนาคมนะคะมีนาคมก็อาจจะเล็กขึ้นมานิดนึง มีสองต้นนะคะพรพุทธะคู่กับมีนาคม สาม เดี๋ยวดูวุ่นวายจังเลยเซตนี้ สามนะคะนี่ ทองพันช่างหน้าเริ่มกัดแดงละเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะโอ้สามกระถางก็สองต้นหมดเลย แต่กระถางที่สี่นะมีหนึ่งต้นตัวนี้จะเป็นปีกหงส์ นี่นะคะโตเต็มที่เนี่ยใบเขาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะปีกหงส์ สี่นะคะ แถมหนึ่งใบหอก เริ่มเข้าหน้าเข้มแล้วนะคะนี่ ตรงแกนเขาเนี่ยเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะกระดูกเนี่ยมันจะเริ่มเข้าสีน้ำตาล อันนี้แถมหนึ่งนะคะ แถมสองแถมสามแถมสองตัวนี้จะเป็นสุนทรภู่อึ๊บนี่ ยุบแล้วขึ้นเนาะสุนทรภู่แถมสามตัวนี้จะเป็นหนุมานหักด่าน นี่ หัวนะคะอันนี้เป็นเซตที่เจ็ดนะคะ เซตต่อไปเซตที่แปด กระถางที่หนึ่งจะเป็นปีกมารไม้ใบหอกหน้าเข้มนะคะปีกมารนี่ สองตัวนี้จะเป็น นางอินทราณีนะคะเดี๋ยวขึ้นต้นแม่ให้ดูนี่ นี่นะคะโตมาสวย สองนะคะ สามชายชนนี่ ดูหลอดใหม่แป๊ดเลยไซส์ประมาณนี้นะคะดูไซส์ก่อน ก่อนตัดสินใจสั่งซื้อเนาะนี่นะคะชายชนนะคะสาม สี่ตัวนี้จะเป็น อึบอึบ นางทองประสีนะคะเป็นไม้ป้ายแบบนี้ มีสองต้นในกระถาง เป็นไม้ใบใหญ่อยู่นะคะถ้าโตมาสองต้นในกระถางนะคะนางทองประสีนะคะ แถมที่หนึ่ง นี่เริ่มเข้าชมพูละเริ่มกัดสีชมพูละ นี่นะคะแถมหนึ่ง แถมสองแถมสามแถมสองตัวนี้จะเป็นในเมืองนี่ในเมืองนะคะยุบแล้วขึ้นดูหัวใหญ่ แถมสามลูกไม้นี่หน้าเข้มๆหัวก็ใหญ่ นี่นะคะเซตที่แปดนะคะ เซตต่อไปนะคะเซตที่เก้านะคะ กระถางที่หนึ่ง นี่พลอยอัคนี ไม้ด่างของที่สวนมีชื่อนะคะจดทะเบียนนะดูหลอดใหม่ ด่างแน่นอนนะคะพลอยอัคนีนะคะหนึ่ง สองขุมทองนะคะขุมเงินขุมทองนี่ใบใหม่ๆคือหน้าสวยมาเลย สามพรกนกนี่เห็นไหมอันนี้ใบใหม่ๆก็กัดมาเลยอันนี้ยังกัดไม่ไม่หมดนะคะเนี่ย จะกัดได้เยอะกว่านี้อีกไซส์โตเลย ฮึบฮึบฮึบนี่ แล้วก็สี่ อ่ากาญจนาโพทองเป็นฟอร์มกอเลยสามต้นนะคะสามต้นในกระถางเลย แถมหนึ่งอันนี้มีสองต้น สองต้นนะคะเริ่มกัดสีมาละ อันนี้แถมหนึ่งนะคะ แถมสองแถมสามแถมสองจะเป็น โฉมปราณนะคะนี่โฉมปราณนี่หัว แถม สามได้สองหัวนับหนึ่งจะเป็นหนุมานขัดสมาธินะคะเนี่ยให้สองหัวนับหนึ่งสรุปแล้วเซตที่เก้านี้ได้สามหัวเนาะเซตที่เก้านะคะ เซตต่อไปเซตที่สิบเซตสุดท้ายก็จะจัดวันละสิบเซตนะคะ ฮึบกระถางที่หนึ่งนี่ ตัวเดียวกับตะกี้คือ คือคือคือปักษาวายุพักนะคะนี่ นี่หน้ายังไม่กัดก็จะเป็นแบบนี้แต่ตัวเซตเซตเนี้ย มันเริ่มเข้าชมพูอันนี้ก็เริ่มเข้าเหมือนกันแต่ยังเข้าไม่เยอะเนาะก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะปักษาวายุพักนะคะหนึ่งนี่ คิดไม่ออกก็ดูหน้าไม้นี่ได้เลย สองจะเป็นโฉมปราณไม้เก่านะคะสองต้นในกระถาง สามในเมืองสองต้นในกระถางนี่ ไม้เก่า สี่ก็ไม้เก่านางทองประสีนี่ ก็สองต้นในกระถางนะคะ นี่ นางทองประสี แถมหนึ่งนี่ใบหอกหน้าเข้มๆ แถมสองแถมสาม แถมสองนี่ก็ไม้เก่า อึบอึบ หัวใหญ่นี่ คมควันเขียวไม้เขียวป้ายชมพูนะคะเนี่ยหัวใหญ่มาก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสยามเพร์ลนะคะหน้าเข้มๆหัวใหญ่ทั้งคู่เลยนะคะ เซตสุดท้ายนี้นะคะเซตที่สิบเนาะ สำหรับวันนี้นะคะปูก็มีชุดเซตมาแบ่งปันทั้งหมดสิบเซตนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ